มับเข้ามาแล้ว แต้มที่ โอ้ยช่อนป๊อกครับเนี่ยช่อนนามาแล้ว
โอเค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอห์น Rider นะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆมายามเบ็ดปลาช่อนกันนะครับก็ดักไว้ หมายทุ่งนาเลยนะครับ ก็ดักไปประมาณ40หลังนะครับ ไปเดี๋ยวเรามายามกัน ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ตามมาครับ
ฮะ
จะทราบว่าช่อนครับ นะครับนะ ก็ได้ยินเสียงนะครับน่าจะโดนมาดูกัน มาลุ้นกันว่าจะตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ อันนี้พอดีว่าย้ายหมายสระนะครับ โอ้ยมุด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 ดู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  ดูครับดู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 คันครับดูคัน ดูคันนะครับ อะไรเอ่ย โอ้ยช่อนใหญ่ครับ
อุ้ยช่อนใหญ่ นี่
มับเข้าให้ นี่ มาแล้วครับแต้มแรกของเรา ปลาช่อนสระนี่นะครับ นี่ไซส์สวยไซส์กำลังดีครับตัวนี้ แจ๋ว โอเคปิดเลย นี่ไง มาแล้ว แต้มที่สองครับนั่นนะปลาช่อนป๊อก นี่เลยนะครับไซส์สวย แจ๋วครับ มาอีกแล้ว มาดูครับมาดูดูดู นี่ครับนี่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 มาอีกแล้วครับ โอ้ย นี่แต้มที่สาม นี่ครับ ไซส์สวยๆนี่นะครับ แจ๋ว จัดมาแล้ว3แต้มครับ ตัวนี้ก็พอได้ โอ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้ว แต้มที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยช่อนป๊อกครับเนี่ยช่อนนา ช่อนนาก็ไซส์ประมาณนี้ เจ๋วครับ เนี่ยวะเบ็ดอะ เดินเลยเบ็ดอีกแล้วมั้ง
เนี่ยนะ
นี่ไง เบ็ด ไหนอะโอ้ยนี่ไง มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม แต้มที่5ครับนี่นะครับ ไซส์สวยๆนี่ครับหมายทุ่งนาแจ๋วครับแจ๋ว โอ้ ปลาไหลครับท่านผู้ชมปลาไหลปลาไหล ดูครับดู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  เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นเปล่า ดูครับพันโอ้โหพันอย่าง ต้องลง อย่างนี้เราต้องลงครับ ดูมันพันดิ พันอะไรขนาดนี้ นี่มาแล้ว นี่เลยครับปลาไหล ปลาไหลผิดคิวเราดักปลาช่อนนะครับแต่ก็ได้ปลาไหลมา ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ โห สุดยอดครับสุดยอด เอ้า โดนอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับช่อนเล็กครับช่อนเล็ก ดู <laughs> ดูครับ นี่ ตัวเท่านิ้วโป้เลย ไซส์ดีไซส์ดี ไซส์กำลังดีตัวนี้ แหมนี่ครับ เยี่ยม ไป ตอบมาเลย
โอเค
เอาโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับช่อนป๊อกครับ ท่านผู้ชม ไซส์ไม่ใหญ่ ดู นี่ครับช่อนทุ่งนา <laughs> หัวจะปวดครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ นี่นะครับ ผลงานของเรา ก็จัดมาหลายแต้มพอสมควรอยู่นะครับนี่นะครับ ดูครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ผลงานของเรานะครับวันนี้ ก็หลายตัวเลยนะครับดูครับ ดูนะครับนี่นะครับ ผลงานของเราสำหรับคืนนี้ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะที่เข้ามารับชม และคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปักเบ็ดทุ่งนา ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ